สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับในวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะพี่น้องเนาะนะครับครับมื้อนี้นะครับก็สิมีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะครับแนวทางที่เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่สำนักสงฆ์ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยนะครับเพราะว่าปู่เพิ่นอ่าได้เว้าความฝันให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นฝันจังไดแล้วเพิ่นแปลแบบใดเดี๋ยวเฮามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ก็ฝันดูนั่นล่ะความฝันก็เลยแต่ว่าก็จักสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
ครับ
อย่างเนาะความฝันเนาะ
ค่ะ
ความหมายก็
ครับ
เว้าก็บ่แม่นเว้าดอกก็ว่าจะให้จักอายจักอายญาติโยมอยู่นั่นแหล้วบอกบ่ถูกหลายก็ว่าจะบอกนี่
ครับ
ค่ะ
แล้วแพ้เลขล็อกเขาเจ้านี่บ่แล้วก็
ก็เป็นแนวนั้นแหละครับปู
แนวทางเนาะค่ะปู่
อืม
งวดที่ผ่านมานี่กะ
เอ๋คันเราบ่ก็ธรรมดาคันเราก็บ่ยึดมั่นถือมั่นมันก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเรื่องธรรมดาเอองวดนี้รวยแล้วก็งวดใหม่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะมาก็ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้เดะ
ค่ะ
ครับผม
อาจจะว่าห้วยปู่คือบอกตัวแท้ลูกหลานแท้สิบอกตัวญาติโยมแต่บ่แม่นนี่ก็แนวความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับปู
แต่ว่าฉันรู้จักว่ามันสิออกตัวใดก็ห้วยก็สิขายรถไปซื้อ
แม่นอยู่ค่ะ
บ่ได้ทุกข์ปานนี้แล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ฝันดูก็มันก็ทั้งบ่มีใครมีเวลาได้ฝันล่ะช่วงนี้ปีใหม่เนาะมันติดกิจนิมนต์ของแต่ได้อยู่มื้อนี้ล่ะเมื่อวานก็สองงานบ่ได้มื้อเช้าทั้งยามมื้อเช้าทั้งยามกลางเว็น
ค่ะ
ครับ
อืม
สันข้าวเช้าแล้วก็สันข้าวเพลอีกมื้อวานนี่
อืม
โอ้ค่ะ
แหม สวดมนต์จนเสียงแหบเสียงแห้งโอ้ตายบัดนี้ดอกว่าแล้วมื้อนี้ได้อยู่ก็เลยว่าเข้าไปนั่นหาเขาเจ้าจะก้าวหน้าดอกว่า
<laughs>
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วเรื่องฝันนั่นฝันต่อต่องวดฝันตอนมื้อนั้นว่าฝันคือจังว่าเป็นทางใดบ่สิไปตักน้ำไปหดอีหยังบ่น้ำมันเป็นห้องไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
รดน้ำเลยใสใสเลย
ค่ะ
อ่าฝันมื้อที่แรกเด้
ค่ะ
น้ำมันใสเราตักบัดนั้นแล้วมันก็ตักไปตักมาเราเอามาน้ำมันเบิดแล้วต้นแล้วย่างแล้วเหลืออยู่บวกนึงต้องลองอยู่ว่าซั่นว่าแล้วย่างขึ้นไป
ค่ะ
แล้วย่างขึ้นไปว่าจะไปตักบวกนั่นล่ะนี่ความฝันคือที่แรกแต่ว่าก็ตีไว้แล้วล่ะตัวนี้บัดความฝันคือที่สองแล้วบัดแล้วฝันว่าจังซี่คือที่สองนี่ก็แล้วว่ามันมานํกันบ่ฝันคือที่สองว่าเขาเจ้าสิเอาก็เอาเด็กว่าเดี๋ยวเอาเด็กน้อยมาอยู่นำนี่ล่ะว่าซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ครั้บฝันบ่คือกันแมันบ่ครับปูสอง
ค่ะ
บ่บ่
คืนน่ะ อืม
คือที่สองว่าเขาเจ้าว่าสิเอาเด็กน้อยมาอยู่นำว่าเจ้าสิเอาอยู่บ่ว่าซั่นเด้อว่า
ครับ
แต่ว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชายเด้
ครับ
ค่ะ
ซ้ำกันเปี้ยเลย
อืม
ว่าเอาตัวเดี๋ยวมาให้ก็สิเอาตัวดอกว่า
อืม
เอามาว่าจะเอามาไว้เอามาอยู่นำว่าซั่นเด้อว่า
ครับ
อืม
ว่าจะเอามาไว้นำปู่ซั่นเด้อว่าว่าเอาก็ดีตัวดอกว่าเอามาก็ให้ดีก็ดีคือกันล่ะดอกว่าแต่ว่าแต่เด็กน้อยซ้ำกันเปี้ยเลยนี่เป็นคนหนุ่มเด้
ค่ะ
อืม
ก็เลยตีว่าอัน อิหยังก่อนล่ะผู้ชายมันก็เป็นหาอยู่เนาะก็ว่า
ค่ะ
ตีว่าสองสองหานี่มันเป็นจังไดมันเป็นตาแม่นอยู่ว่ะ
สองสองห้าติค่ะ
สองสองห้า
เออ
คือเด็กหน่อยสองคนบ่ครับปู
แม่นเด็กน้อยผู้ชาย
เด็กหน่อยผู้ชายเด็กหน่อยผู้ชายสองคนโอ้
ตอน
ไอ้ขึ้นแรกไอ้ความฝันขึ้นแรกปูปูตีเป็นตัวใด
คืนแรกนี่คืนแรก คืนแรกโตฝันที่แรกนี่ตีเป็นสิบหก
ตีเป็นสิบหก
แม่นเพราะว่าน้ำนี่ความหมายว่าน้ำนี่มันเป็นหนึ่งเด้
อืม ครับ
ถ้าฉันในในในลัทธิในความฝันฉันเป็นโยมนี่สิเป็นหกเด้ลัทธิ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นสิบหก
ตีเป็นสิบหก
ค่ะ
อืม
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 คืนที่แรก
ครับ
แต่อันนี้นี่ล่ะก็สิให้นี่ล่ะให้ไปพิจารณาก็สิมีอันสันสามตัวก็เดียวสองสองหานี่ล่ะที่เนาะ
ครับเอาให้
นี่สิเฮ็ดอะไรล่ะเดี๋ยวสองโอ้สองสองหาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมสามตัวไปเลยครับปู
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิตัดเล่นเอาดอกค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าปูมักคู่ใดนะครับไอ้ที่ปูตีมาเนี่ย
ตัวกันเนาะ
ครับ
ตัวกันตัวกันมักอยู่นี่แต่
ค่ะ
อืมตัวกันก็มักคือกัน
เนี่ย
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมานี่ก็ออกพลิกล็อกด้วยเนาะครับปูเนาะ
แม่น
ครับ
ส่วนมากเลขของปูนี่สิพลิกล็อกเที่ยละสามงวด
อ่า อืม
แล้วบัดนี้สิมาเข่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 าของปูนี่ค่ะ
อืม
ตามที่ตามมาเนาะค่ะ
อืม
สิสิอยู่แค่ซ้ำนี้ค่ะ แล้วก็สิเข้ามาเลย
แล้วเน้นให้สิบหกเม็ดเดียวนะทั้งเทิง
อืม
บัดนี้ก็ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมันก็เรียกอายุเพิ่น
ครับปูเน้นให้ให้สองสองคู่เท่านั้นแม่นบ่ปู
แม่น
ครับผม
เลขอายุไผค่ะเจ็ดเก้า
เรียกอายุไม่ออก
อ
โอ้
ฟั
ืม
ค่ะ
นเกี่ยวกับเจ้า
ครับ
วันหนึ่งก็ออกอายุคนเดียววันหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
ครับ
อันที่
อืม
ฟันวันฟันว่าตะกำกำข้องูมาแล้วก็มีฟัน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 มันเฮาไปตีแต่ว่าเฮาไปตีแต่ว่าเจ็ดงูเป็นเจ็ดเป็นงูหนึ่งเออเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ว่า เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ ค่ะ
บัดนี้ไปถามอายุเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้หกสิบแปดปี
ครับ
โอ
อื้
ค่ะ
มครับ อืมอืม
อันนี้ก็ฝันว่าเพิ่นมาวัดคือกันนั่นนี่
โอ้ฟัน
เลยไปถามว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นได้ว่าเพิ่นเกิดเจ็ดเก้า
ครับ
อืม เจ็ดสิบเก้าปีมัน
อืม
ค่ะ
นี่เอาเน้นตัวนี่ล่ะตัวน้ำนี่ล่ะเพราะว่าส่วนมากมื้อที่แรกนี่มัน ตัวที่สองเนี่ยว่าเด็กน้อยสองคนจะมันเป็นตัวกันซื่อนะอย่ามันมาอย่ามันมาบังนะความหมาย
ครับ
คันคันปู่ฝันเห็นน้ำนี่ดีบ่ค่ะ
ดีเด้พัฒนา
โอ้ ปู่ฝันเห็นน้ำดีเนาะค่ะเนาะ
น้ำมันก็บ่แม่นน้ำขุ่นเด้อบัดนี้น้ำมันใสพร้อมเนาะ
ค่ะน้ำใสดีค่ะ
น้ำใส
ก็ความก็ให้ไม่ออกงานโน้มเพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับปู
แต่ตัวเน้นกันนี่ล่ะคือมักนี่ล่ะสิบหกกับจนเจ็ดเก้านี่ล่ะเจ็ดเก้าเด้องวดน่ะ
ค่ะ มา
เจ็ดเก้าล่างตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยเนาะงวดนั้นเนาะ
ค่ะ งวดนี้ก็สิบ่มาอีกอยู่บ่ค่ะ มันหลุดมา
มาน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 งวด
มันหลุดมาอั่น
มันลดมาสามงวดแล้วเด้อบ่แม่นบ่
งวดอันสามหาก็ซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เออตัวมันก็มันก็ทำรุดล่ะไม่ว่าทันไรมาเบิด
ซื้อบ่ได้ ค่ะเพราะว่า
ตามหาก็งวดก่อนได้อยู่ได้สองงวดแต่ว่ามันบ่ได้ซื้อบ่ได้
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ก็
ให้ถือเป็นหลุดเนาะค่ะเนาะ
เออก็ถือว่าเป็นรุดทนตัวมันได้มันก็ทำบ่ได้เออ
ค่ะ เอางวดนี้งวดนี้ล่ะค่ะ เข้าแท้แน่นอนล่ะเนาะค่ะ
ฉันเขาเจ้าฉันเขาเจ้า ให้มันก็สิได้งวดนี้ล่ะถ้าเขาเจ้าขายให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็บ่แม่นอันบ้านดอกอันก็ ก็มั่นใจดอกตัวนี้ล่ะ สองตัวนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
สองตัวคืออ่าหนึ่งหกกับเจ็ดเก้า
บ่ตัวเรื่องก็ต้อง เออบ่ตัวเรื่องก็ต้องตัวเรื่องล่ะตาม
ครับติดบนล่างไว้นะครับปู
เออติดตัวล่างนำเด้อ
อืม
ค่ะ
บ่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 ได้เน้นว่าบนบ่ได้เน้นว่าล่างให้
ครับ
ค่ะ
ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะโชคหมานเด้อปีใหม่แล้วก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภอืม
ค่ะ
ครับ
ให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามาอยู่ดีมีแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็บ่ก็มีหยังก็ก็มีแต่นั่นล่ะเป็นแนวทางให้คิดเอาละ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเจ้าปู่บอกบ่ถึงบ่ได้เด้ <laughs> อาทำ
ส
ส
ได้ละ
าธุเลยค่ะ
าธุครับปู
อ่าเจริญ
ปู่ค่ะ
ครับ
พรสาธุ
สรุปนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์ทั้งหมดนะครับ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะพี่น้องเนาะนะครับ ปู่เพิ่นก็ได้เว้าความฝันให้ฟังนะครับ ว่าฝันเห็นน้ำใสนะครับนะเพิ่นก็แปลเป็นหนึ่งหกนะครับแล้วก็ฝันว่ามีคนเสี่ยวเด็กน้อยมาให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นก็แปลอีกเป็นสองสองห้านะครับ พี่น้องเด็กน้อยสองคนนะครับแล้วก็ฝันเกี่ยวไม่ออก อันนี้เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนะครับ พี่น้องมีฝันต่องวดก็คือตัวหนึ่งหกนะครับ พี่น้องที่เพิ่นเน้น ก็เจ็ดเก้าเป็นตัวกันเนาะพี่น้องเนาะที่ปู่เพิ่นเว้าใน คลิปนะครับผมจังได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกทีนึงนะครับเฮาบ่ฮู้นะครับว่าตัวเลขมันสิออกตัวใดเนาะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีปีใหม่นะครับยังอวยพรกันได้เนาะพี่น้องช่วงนี้นะครับผมยังทันได้ผ่านไปหลายมื้อนะครับรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ